ดูสิข้าวต้ม ข้าวหอมมะลิ ต้มร้อนๆ ไข่เค็ม รับประทานคู่กัน เข้ากันดีจริงๆ น่าอร่อยจริงแท้แน่นอน ขอบคุณเจ้าของไข่เค็มอย่างยิ่งใหญ่ และขอบคุณด้วยใจจริงๆ ขอให้เจริญเจริญรุ่งเรืองตลอดไปเนอะ <laughs> เมนูปลากระป๋องข้าวต้มหอมมะลิ ไข่เค็มน่ากินจริงๆ ข้าวหอมมะลิร้อนๆ ท่าทางจะอร่อยจริงๆนะ ดูสิ <laughs> ขอบคุณเจ้าของไข่เค็มอีกครั้งหนึ่งนะจ๊ะ <laughs> เติมไป 97 บาท โอ้ดูสิ นู่นน่ะอยู่กลางสระน้ำ สองตัวแหวกว่ายอยู่ นกอะไรนะ ดูสิ มองไปไกลๆ นกเยอะจริงๆ บินหากินลอยลำอยู่ในกลางน้ำสระนั่นน่ะ ขอบคุณน้ำจิตน้ำใจไมตรี ฟัก มะละกอ ปลาช่อน ไข่ไก่ไข่เค็ม น้ำจิตน้ำใจไมตรีท่านมาฝากดาลิง ขอบคุณจากใจจริงๆ ขอให้เจริญรุ่งเรืองตลอดไปด้วยเทอญสาธุ <laughs> น้ำพริกส่งเครื่องปลาร้าของเปต้อย สูตรเด็ดเคล็ดไม่ลับ อร่อยจริงแท้ แน่นอน เมนูสำหรับค่ำคืนวันนี้ <laughs> คนสวยเดินมาแต่ไกลเชียว ถือซองอะไรมาก็ไม่รู้ น่าจะเป็นซองทวงหนี้หรือเปล่านะ น่ากลัวจริงๆพาสปอร์ตของน้องเหรอ
ไม่ใช่ พาสปอร์ตของน้อง
จะเดินทางไปต่างประเทศละสิ ใช่ไหม <laughs> น่ากลัวจริงๆ
ไม่ตรงไหน
น้ำพริกปลาร้า
อย่าคนร้ายมันสิเละ
กับ แกง ต้มแกง
ปลาสังกวาด
อร่อยแท้แน่นอน ต้มแกงน้ำ
ปลาสังกวาด
จืด รสชาติกลมกล่อมอร่อยจริงๆ น้ำพริกแม่ต้อย จิ้มกับผักสด ผักสาบ แต่รสชาติที่กลมกล่อมทีเดียว
เหมือน ไม่รู้
ดูสิ ข้าวหอมมะลิ105รับประทานคู่กับ แกงหน่อไม้ อร่อยจริงแท้ แน่นอน <laughs> ดูสิ ข้าวหอมมะลิ105กลิ่นหอมชวนหิวจริงๆ รับประทานคู่กับแกงหน่อไม้ ใส่น้ำใบย่านาง สูตรโบราณโบราณ น่ากินจริงๆ อร่อยจริงแท้ แน่นอนดูสิ <laughs> แตงโมสวยๆแตงโมแตงโมดูสิแตงโมงามงามมาแล้วดูสิแตงโมพี่น้องสุดยอดเลย อ๋อ อ๋อของแตงโม <laughs> เสียวไม่จบด้วย <laughs> โอเค
ระวังดีๆนะ
เรียบร้อย ถือจอบพร้อมแตงโมมาฝากดูสิ ปลูกเองบอก แตงโมแตงโมสวยจริงๆ
นางว่าแม่
คุณ
ปลูกทุกปี
โอ้
แต่ตอนนี้แกปลูกรอบนี้
ครับ
ปีนี้ปลูกสองรอบ
โอ้
เกี่ยวหญ้าได้แล้วเนาะ
นี่ดูสิ แตงโม
เขาว่าสุกบ่
แตงโมสวยงามทีเดียว น้ำใจ
ไม่
ฝันนี่แหละมีด นี่ โอ้ยฝัน โอ้แดงมากเลย นี่โอ้ยสุดยอดเลย แดงจริง แดงจังปลอดสารพิษด้วย
ใช่
เนื้อหนาด้วยเนาะ ปลอดสารพิษ
สุกค่ะ
สุกสุก
เอามาให้กินสุกทุกลูกค่ะ หวานไม่หวานก็กินหวานเอาเองเติมน้ำตาลเอาเองค่ะ
นั่นน่ะ <laughs> จริงด้วย
หวานค่ะแห้งเลยค่ะ
ใช้เสียมเลย ใจดีจริงๆ
แห้ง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 ค่ะพอแล้ว
บ่กับข้าวแห้ง
มือชก
ขนาดข้าวแห้ง
อร่อยรสหวานจริงๆ หวานหวาน
ไม่มีมีดผ่า
เนี่ยกำลังพอดี
แดงแกว่า
อันนี้หวานแดงมากเลย สุดยอดเลย
แดงแกว่าถูกใจไหมพี่
ถูกใจถูกโอเค แดงแดงใจวาย น่ากินจริงๆ หอมหอม สุดยอดเลย
อยากชิมสีเหลือง
นี่
ก็เอามาฝากค่ะ
ทางกามาฝากแตงโมแดงใจวายแดงแดงแดงจริงๆถ้าดูสิ
ปลาร้า งานบ่มีสีเหลือง
นี่มีแต่แดงโอ้แดงทุกลูกเลย
ไม่สีเหลืองอยู่นู่นหมด
โอ้ยแดงน่ากินหวานเลยเนาะ
อยู่นู่นหมดเลย
แตงโมหวานหวาน เออเนาะ กินไป มีอะไรแล้วล่ะสีเหลืองเลยเนาะมีหลายพันจัง
มี2,000นี่แหละค่ะ
ปุ๋ยอินทรีย์สูตรใส่ผัก บำรุงต้นสวยงามทีเดียว ต้องขุดร่องขุดหลุมเตรียมจะ ปลูกหมอนต่อไป ดูดินดีสิ ชมกำลังจิตกำลังใจ เนี่ยนะครับ เมืองไทยร้อนมาก ร้อนจริงๆ แต่เราชินกับความร้อนนี่ครับ ตีเส้นลงขุดหลุม สวยงามทีเดียว สุดยอดเลย
รอดูก่อน
เพื่อผสมปุ๋ยคลุกเคล้ากับดินให้เข้ากัน สุดยอดเลยแข็งแรงสุดยอดมากเลยเนี่ยผสมทรายผสมปุ๋ยนะครับ ให้ลงหลุมกับดินร่วนสิคุณทวดเก่งที่สุดเลยโหแข็งแรงมาก อยู่ตั้ง 80 ท่านก็มาร่วมกิจกรรมอย่างเข้มแข็งทีเดียวแกร่งมากเลยต้องยกมือให้เต็มร้อยทีเดียวอ๋อมันผลแต่คุณเชียนันท์เขาเลี้ยงได้ดีมากเลยได้ดีอ๋อใช่ใช่ในบ้านเขา
โรงเรือนเรียงได้ตลอด
ตีเส้นขุดหลุม แล้วก็นำปุ๋ยมาโรยรองพื้น เดี๋ยวก็จะไปปลูกหม่อนในช่วงต่อไป ดูสิเก่งจริงๆ ตอนนี้กำลังเลิกงานพักเบรก พักเที่ยงกัน ก็จะเดินทางเข้าไปรับประทานอาหารกันดูสิ ต้นหม่อน พันหม่อนเป็นมัดมัดมาแล้วดูสิ สวยงามทีเดียว
โอ้อันนี้
ต้นหม่อน
แต่เรื่องแจ้งเจียหลังเนาะ
รากออกดีจริงๆ ดูสิ ดูสิพันหม่อน มันชื่อพันอะไรสิได้หนิดูสิ พันหม่อน สวยจริงๆเหรอ
ตัดใบมาพร้อม
ตัดใบมาพร้อมสับเลย พันบุรีรัมย์60เนาะโอ้ยงามจริงๆเลย นี่ถ้ามันลงน้ำด้วยก็กำลังดีเนาะขึ้นได้เลย หม่อนพันบุรีรัมย์
ต้นเขาสวยอยู่
กินข้าวกลางวัน น่าอร่อยจริงเลยดูสิ
มานั่งไปได้แต่
อร่อยจริงๆ กินข้าวกับนมตำปลาดูสิ ดูข้าวตังหอมหอมข้าวตังสุดๆเลย
หิวนะเวลาเหมือนยังเรียบร้อย
ตังจอง
มีแล้วจ้า
มีอยู่พักหลายอยู่
โอ้ข้าวตังได้พี่น้องอร่อยมากนอนเลยดูสิหนึ่งสองเยี่ยมข้าวตัง
กินด้วยกันเด้อ
ที่เยี่ยมครับตังดูสิ
ดอเรียกก่อน
กินข้าวตัง
เอาล่างมาออกก็ค่อยลาก
กินข้าวป่า กินข้าวดง อร่อย
เฮาเขามาเขามาแต่พัก
ปลาจอมปลาจอม
ยังข้างคุณได้มีผักบ่
มีจ้า
มีอ๋อมันจะหกพี่พลมาพิงมายกไปไหมโอเค
กินข้าวเลย
ครับ อืม โอเคโอ้โหขอบคุณมากเลย
เดี๋ยวเว้ย
เนาะกินแกง
กินส้มตำลุง
มึงกินไป
ไม่ได้ก็ได้
โอ้บักฮุงส้มตำดูสิ
ส้มตำ
โอ้ นี่ลาบก็มี เมนูเด็ดทั้งนั้นเลย อร่อยอร่อย ครับ
ลาป้าก็มีใครก็ท่านกินเขาน่ะ
ส้มตำ
เฮ้ยเขากำลังไปหลัง
กินแต่มะฮุ่งนี่แหละไม่ยัง
เร็ว
เอาหลับป้าแน่แม่เอาหลับป้า
ปลา
หลับป้า
เออกินลงไปเขาเขา
กินเห็นไหมกินเห็นไหม
ได้ต้นสงนั่น
ลุงกินส้มตำ
นี่เนี่ยโอ้สุดยอดเลยต้องอร่อยต้องแบบนี้
โอ้ย
<laughs> นี่ของแซ่บ
พูดนะ
อืม
ได้ลาบปลาดุกยัง
นี่เห็นไหม
สี่เป็นมา
ถ้าจีลูกลอยไงเห็นนะเป็นจะได้ลูกจิตโอ้ยจิตตาเด้อแล้ววะ
<laughs>
เขาว่าตีเลยตี เขาบอกไอ้นะเขาว่าเลย แม่เขาไปครัวเนาะเขาบอกให้ยาผีเอาดอก เขาว่าตั้งซื้อกินเลยหรอ
เขาเผา นี่ ตรงนี้ด้วยเนี่ย โอ้ ควัน <laughs> เต็มหมดเลยโอ้ นี่ โอ้ โอ้ อ๋อเขาพ่นหมอกควัน ไล่ยุง เนี่ยโอ้ควัน โอ้หมอกควันนู่นไปแล้ว โอ้ไล่ยุงลายเพาะพันธุ์ของยุงโอ้น่ากลัวทั้งควันทั้งยุงดูสิใครจะตายก่อนใครเนาะ <laughs> น่ากลัวจริงๆดูสิระหว่างยุงกับคนใครจะตายก่อนใคร <laughs> พ่นใหญ่เลยไล่ไหลใหญ่เลยโอ้น่ากลัวจริงๆควันเต็มไปหมดเลย <laughs>
ลำบากบาตัง
จอน
បានប្រាក់លានប្រាក់ ប្រាក់លានប្រាក់សែនមួយស្រុក មួយស្រី យើង
บานอยู่แล้วแหละกดกด
ได้เอาจีนมาสิกินเลย
ខ្យល់នោះ
จำขี้โมสันเอาขี้โมสันเอาไปกี่ปลาพลอยไปเต้
យោ អុយឈូ យោ
เส้นตาเส้นย่อยเอ้ยเตอเจียเมียนละอ
ទេអូ គីម ត ឈើត
สนุกสบายเด้ อ ស្រវឹងហើយเนี่ย เมาแน่เลยตายาย มีทั้งเบียร์ทั้งสปายทั้งเหล้าขาว เอา ស្រោចไปยาย
កូនចៅមកប្រាប់តាប្រាប់យាយនឹងបានកូនចៅនឹងបានទៅណូទៅណៃគឺ
ឲ្យ
ណាក៏ជាឲ្យបាន
មានលាភ
ទៅហើយ
បានកើតបានជា ជា
បាន
เนาะ
ជា
ยาย អុយស៊ីណៃអុយក្បាលផង
ให้ตายายกินเบียร์กินสปายกินน้ำแดงซะ จะได้อิ่มหนำสำราญจิต ไปดี เดินทางโชคดีปลอดภัย
បានទៅបានមក ឲ្យស៊ីច្រើនជាងនេះទៀត
อ๋อ แม่น
ว่างเลยโทรเลยนะ
ផឹកសបាយ ស្រោចអី
หัวหมูก็ได้กินได้เนาะ
យកវាមកគ្នាមិនកន្លងនេះអុយណូ
งั้นเหรอ
<laughs>
អូណូ តាណូញាតពិស្ដានតាយាយមកហៅមកដើមស្គិតឈ្មោះទៅเด้อណូ
นี่ให้พร้อมเจ้าภาพ
អានេះតាលួងឧដុំ
อุดมตา
กินอีกแล้วตายาย ได้กินเบียร์ ได้ดื่มเบียร์ ได้ดื่มสปายเนาะ ดื่มทุกสิ่งทุกอย่าง หัวหมูก็มี โอ้ย เมาแน่วันนี้
เมาตายายไม่ได้ทำสองใบ
เลย
ฮะ
กินเนื้อหมู หัวหมูใหญ่ทีเดียว ตายายได้กินหัวหมูอีกแล้ววันนี้ ดูสิ เต้าลง มาเซ่นไหว้ตายาย ลูกหลานจะเดินทางไปทำงานต่างถิ่นต่างแดน ก็จะมาบอกกล่าวเล่าแจ้งให้ทราบให้รู้เรื่อง มาเซ่นไหว้ตามพิธีปฏิบัติต่อไป ก็ให้ลูกหลานเดินทางปลอดภัยสบายดีทุกคนเทอญ <laughs> ฟันนี่แหละมีด นี่ โอ้ย ฟัน โอ้ แดงมากเลยนี่ โอ้ย สุดยอดเลย แดงจริง แดงจัง ปลอดสารพิษด้วย เส้นทางเดินทางไปสู่ต่างชุมชน ดูสิ ถนนหนทางทุรกันดารเหลือเกิน ยังเป็นทางลูกรังอยู่ ดูสิ <laughs> ส้มตำสูตรเด็ดแน่นอนเลยวันนี้ อร่อยแท้แน่นอนเลย ดูสิ ดูใกล้ๆ เลย น่ากินจริงๆ สุดยอดของเมนูตำซั่ว ใช่ไหมครับ ตำป่า ตำป่า สูตรเด็ดแน่นอน โอเค เรียบร้อย เมื่อกี้ไปไหนกันมาล่ะ เมื่อไปแล้ว <laughs> ดูสิ ไส้กรอกอีสานรสเด็ด เผ็ดกำลังดี รสชาติกลมกล่อมทีเดียว หาซื้อได้ที่ร้านคุณต้อย สี่แยกปากหมานั่นเอง รับประกันความแซ่บความนัวอย่างจริงแท้แน่นอน <laughs> ดูสิ <laughs> ดูสิ ไส้กรอกอีสาน รสเผ็ดกำลังดี รับประทานยามว่าง หอมหอม อร่อยจริงแท้แน่นอน <laughs> รับบริการได้ที่ร้านคุณต้อย ร้านสี่แยกปากหมา เจ้าเก่าเจ้าเดิมนั่นเอง <laughs> ดูสิ เส้นทางสัญจรระหว่างหมู่บ้านสู่หมู่บ้านของบ้านฉัน ก็ยังเป็นถนนลูกรังอยู่ ลูกรังเนาะ ลูกรังจ้ะ <laughs> อย่างทุรกันดารเหลือเกิน ดูสิ น่ากลัวจริงๆ ในถ้วยคืออะไร ปิดไว้อย่างมิดชิดทีเดียว จะต้องมีอะไรแปลกๆ อร่อยอยู่ในข้างในแน่ๆ เลย ดูสิ มาม่ารสต้มยำกุ้งนี่เอง ดูสิ รสชาติท่าทางจะอร่อยจริงๆ สินะ <laughs> ต้องลองดูเสียละ มะพร้าวทึนทึก ทึกไม่ทึกไม่รู้ แต่แก่จัด พร้อมนำไปขูดทำเมนูแกงกะทิต่อไป <laughs> ดูลักษณะท่าทางคงจะมันน่าดูจริงๆ ดูสิ <laughs> ดูสิ มะพร้าวแก่จัด มะพร้าวทึนทึกหรือไม่ทึกก็ไม่รู้ แต่นำมาทำแกง คั้นเป็นกะทิออกมา ทำเป็นใส่ของหวานก็อร่อยดี นำไปผสมแกงก็อร่อยดีเช่นเดียวกัน สรุปแล้วดีทุกสิ่งทุกอย่าง <laughs> ดูสิ เดือดพลั่กพลั่ก เมนูสูตรดาร์ลิง แกงฟักใส่เนื้อปลาช่อน หอมหอม หอมจริง หอมจัง หอมแบบไม่ต้องเกรงใจใคร ดูสิ <laughs> ดูสิ เดือดพลั่กพลั่กอย่างรุนแรงทีเดียว เมนูแกงฟักใส่ปลาช่อน สีสันน่ารับประทานจริงๆ ฝีมือสูตรของดาร์ลิง รับประกันความแซ่บความนัวอย่างจริงแท้แน่นอน <laughs> ดูสิ ดูสิ สีสันสวยงามจริงๆ ใส่กะทิมะพร้าวทั้งสองลูก มันแค่ไหนก็ต้องดู มะพร้าวทึนทึก มันยิ่งมัน มันอร่อยดี ใส่ของหวานก็ดี ใส่แกงก็อร่อย อร่อยทั้งสองอย่างเมนู <laughs> รับประกันได้เลย <laughs> ดูสิ ใส่ผักเครื่องเคียงเข้าไป เพิ่มความหอมให้ชื่นใจ ดูสิ เนื้อปลาช่อนช่างน่ากินจริงๆ <laughs> หอมหอม หอมน่ารับประทานยิ่งนัก ข้าวสวยร้อนๆ ดูสิ <laughs> ดูสิ เมนูแกงฟักกับปลาช่อน ข้าวสวยร้อนๆ 105 ขอบคุณเจ้าของปลาช่อน และขอบคุณเจ้าของฟัก ที่มีน้ำจิตน้ำใจไมตรี นำมาแบ่งปันดาร์ลิงให้ทำเมนูแกงอย่างสุดแซ่บอร่อยทีเดียว ขอบคุณจากใจ ขอบคุณอย่างสุดซึ้งจริงๆ สาธุ ดูสิ <laughs> ดูสิ น้ำผึ้งผสมมะนาว ดื่มยามเช้าๆ ช่วยขับลำไส้ ทำให้ลำไส้สะอาด สุขภาพจะได้ดีตามมา ดูสิ ดื่มน้ำผึ้งผสมมะนาวร้อนๆ ยามเช้าๆ ให้ลำไส้เราสะอาด สุดยอดจริงๆ สูตรดาร์ลิง <laughs> มะนาว น้ำผึ้ง ผสมกันแล้วดื่มดีท็อกซ์ลำไส้ของเรายามเช้าๆ ทำให้สุขภาพดี ลำไส้สะอาด รับประทานความอร่อยจริงแท้แน่นอน สูตรของดาร์ลิง สุขภาพดีต้องมาก่อนด้วยน้ำผึ้งผสมมะนาว <laughs> ดูสิ ดูสิ น้ำผึ้งผสมมะนาวแท้ๆ สูตรของดาร์ลิง รับประกันความแซ่บจริงๆ ลำไส้สะอาดอย่างจริงแท้แน่นอน สุขภาพมาก่อนด้วยน้ำผึ้งผสมมะนาว ยามเช้าๆ ดูสิ <laughs> ท่านผู้ชมดูน้ำแห่งนี้สิ กว้างใหญ่ไพศาลทีเดียว ช่างน่ากลัวจริงๆ นะ ดูสิ กว้างใหญ่ไพศาล คงจะลึกน่าดูสิ เห็นแล้วก็น่าสะพรึงกลัวจริงๆ นะ ดูสิ <laughs> เคยได้ยินแต่ว่าหมูแดดเดียว ปลาแดดเดียว แต่อันนี้เขาเรียกอะไร เรียกปลาสองแดดนะจ๊ะ <laughs> เพราะตากเกินแดดเดียว เรียกปลาสองแดดนั่นเอง <laughs> อร่อยจริงแท้แน่นอน ดูสิ <laughs> ดูสิท่านผู้ชม ข้าวแปลงนี้ข้าวของใครนะ ช่างสวยงามมากมายก่ายกองเหลือเกิน งามเหลือเกิน ดูสิ งามแบบไม่ต้องเกรงใจใคร งามเหลือเกิน งามจริงๆ งามจริงจัง ดูสิ สวยจริงๆ <laughs> ดูสิ มันคืออะไรข้างในถ้วย ต้องพิสูจน์ดูเสียละ อ๋อ มาม่ารสต้มยำกุ้งนี่เอง ท่าทางจะอร่อยเนาะ มีไข่ด้วย <laughs> ดูสิ ดูสิ น้ำผึ้งผสมมะนาว ดื่มยามเช้าๆ ล้างลำไส้ของเราให้สะอาดหมดจด ปราศจากสารพิษ เพื่อสุขภาพที่ดียามเช้าๆ ทุกๆ วัน ดีจริงๆ <laughs> ดูสิ โตๆ น้ำผึ้งผสมมะนาว ดีท็อกซ์ลำไส้ ล้างลำไส้ของเรา ดื่มยามเช้าๆ เพื่อสุขภาพที่ดีของเรา ทุกๆ วัน จะได้สุขภาพดีเยี่ยมทีเดียว ดูสิ <laughs> น้ำเริ่มเหลือน้อยลงแล้วทุกวัน ทุกวันท่านผู้ชม ฝนไม่ตก น้ำก็เหลือน้อย ลดจำนวนลงมาทีเดียว ปลาก็ไม่ค่อยกระโดดลงมาแล้ว ดูสิ <laughs> ดูสิ น้ำเริ่มลดความแรงลงแล้ว น้ำเริ่มน้อยแล้ว ฝนก็ไม่ตกลงมา บรรยากาศก็เริ่มปลาหมด หดหายไปไหนก็ไม่รู้ เสียดายจริงๆ <laughs> ดูสิ เสียงน้ำไหล น่ากลัวจริงๆ ดังซู่ซ่า ซู่ซ่า ช่างน่ากลัวเหลือเกินท่านผู้ชม เสียงน้ำไหล ดูสิ ฟังสิ <laughs> ดูสิ ฝนตกกระหน่ำซัมเมอร์เซลจริงๆ ตกหนักมากมายเหลือเกิน ดูสิ ตกจริงๆ ตกจริงจัง ดูสิ โอ้โห ตกเหลือเกิน ดูน้ำฝนสิ <laughs> โอ้ย น้ำฝนตกหนักเหลือเกิน โอ้ย มากมาย ตกจริงๆ ตกจริงจัง ฝนทั้งนั้นเลย ตกหนักมากมายก่ายกอง ดูสิ โอ้ย ดูสิ น้ำท่วมไหลหลากเต็มท้องถนนเลย ดูสิ ดูสิ น้ำทั้งนั้นเลย ท่วมหน้าบ้านแล้วท่านผู้ชม ดูสิ ตกหนักเหลือเกิน ตกจริงตกจัง ตกแบบไม่เกรงใจใครเลย ดูสิ น่ากลัวจริงๆ สิ น้ำตกมากตกมาย ตกเหลือเกิน น้ำไหลหน้าบ้านเต็มไปหมดเลย ดูสิ มองไปที่ไหนเจอแต่น้ำทั้งนั้นเลย น่ากลัวจริงๆ ดูสิ <laughs>